สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับกับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับทั้งใหม่และเก่ายังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับและเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปนะครับพี่ๆเพราะผมจะมีพระเครื่องนะครับดีๆมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ พี่ๆท่านใดสนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรที่หน้าจอได้เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สี่ หนึ่ง หก ห้า หก นะครับผมหรือจะโทรสอบถามได้เลยนะครับพี่ๆพระเครื่องนะครับจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับไปรษณีย์ไทยครับผม วันนี้นะครับพี่ๆยังไงก็ฝากทักทายกันด้วยนะครับมารับชมเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมไม่เช่าก็ไม่เป็นไรนะครับพี่มาร่วมกันชมแล้วก็ศึกษาพระเครื่องนะครับไปด้วยกันนะครับผมวันนี้นะพี่ๆห้ามพลาด อี พี นี้เลยนะครับพี่ๆก่อนที่เราจะหยุดในวันพรุ่งนี้นะครับผมก็มีทีเด็ดหลายชิ้นนะครับพระเครื่องสวยๆมาฝากนะครับผมกับทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราเริ่มชมองค์แรกของวันนี้กันเลยดีกว่า องค์แรกกับองค์ที่สองในวันนี้ได้มาสององค์เลยครับเป็นพระชัยวัดสี่มุมเมือง พัทลุงนะพี่ๆนี่พระอาจารย์นำปลุกเสกแล้วก็เกจิอีกมากมายอันนี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะพี่ๆสภาพสวยผิวกระไหลทองเขียวเดิมๆเลยนะครับผมนี่หนึ่งโค้ดนะครับท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่นะพี่ๆนี่สวยงามมากๆนะครับฝุ่นๆบ้านๆแบบไม่ได้เช็ดไม่ได้ล้างเลยนะครับพี่ๆนี่อันนี้ก็คือดูง่ายสุดๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็สอบถามกันเข้ามานะครับผมหลักพันต้นๆนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมสวยๆเลยนะครับผมนี่ ทั้งคู่เลยนะครับไม่ได้ใช้เลยนะครับเป็นพระชัยสี่มุมเมืองอันนี้ก็เป็นพระที่ตลาดเล่นหาเลยนะพี่ๆแล้วก็สะสมได้เลยนะครับพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่แล้วก็ ประสบการณ์เยอะนะครับผมนี่อันนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับคู่นี้นะครับผมท่านใดชอบก็เก็บได้เลยนะพี่ๆอันนี้ก็เล่นหากันสากลนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะครับวัดบ้านแจ้ง เป็นรุ่นปืนแตกนิยมนะพี่ๆปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้ผิวแบบฝุ่นๆบ้านๆเลยนะครับแห้งๆประหลอดเดิมๆเลยนะครับผมรุ่นพิเศษนะครับหรือว่ารุ่นปืนแตกอันนี้ดูง่ายมากๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับนี่ไม่ได้เช็ดไม่ได้เลยนะพี่ๆโดยรวมก็ผิวประหลอดนี่แชมป์เลยนะพี่ๆคือแบบผิวคือสภาพสวยเก่าเก็บของจริงนะครับผมนี่ตัวตัดก็จบเลยนะพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆนะครับผมเหรียญหลวงปู่หน่ายนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญนิยมอีกหนึ่งเหรียญของท่านเลยนะพี่ๆนี่อันนี้ดูง่ายมากๆนะครับท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะพี่ๆกับพระ แท้เดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์ต่อไปนะครับนี่สวยผิวไฟนี่วิ้งเลยนะครับผมเป็นเหรียญพระครูวิมลชัยคุณนะพี่ๆนี่ ผิวไฟก็ไหล แบบเดิมๆเลยนะครับงานยกช่อฟ้านะครับวัดท่าแก้วปีสองศูนย์นะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับรู้จักก็สอบถามกันมานะครับนี่ผิวนี่สวยจริงนะพี่ๆเส้นสายรายละเอียดนี่คมชัดนะครับผมผิวไฟแบบเดิมๆเลยนะครับตัวตัดก็ดูง่ายมากๆเลยนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นเหรียญเล่นนะพี่ๆอันนี้ก็ไม่แพงนะพี่ๆเอาห้าร้อยพอนะครับท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมเนี่ยสภาพเดิมดีนะครับดูง่ายด้วยแล้วก็ได้โสธรเนื้อเงินนะพี่ๆนี่อันนี้โสธรเนื้อเงินนะครับเป็นรุ่น หนึ่ง ร้อยยี่สิบปีนะครับผม น่าจะกรมศุลนะครับพี่ๆนี่อันนี้ดูง่ายมากๆนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมเป็นเนื้อเงินแท้อันนี้ก็เป็น พระเครื่องที่เล่นกันนะครับพี่ๆนี่ดูง่ายมากๆเลยนะครับ ผิวก็เดิมๆบ้านๆนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางนะครับพระพุทธโสธรเนื้อเงินนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับผมและอันนี้นะครับผมนี่เก่ามากๆเลยอันนี้ไม่ทราบที่เป็นพระเนื้อดินเก่าโอ้โหแบบทำเหมือนก็จะแบบฤาษีนั่งนั่งเลยนะพี่ๆนี่เนื้อดินยุคเก่าเลยนะพี่ๆนี่ดินจะละเอียดละเอียดทรายๆนะครับผมเอาเป็นว่าท่านใดชอบนะครับมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับอันนี้ไม่ทราบที่นะพี่ๆแท้เก่าโบราณจริงนะแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับแล้วก็ได้พระรอดนะครับ อันนี้จะเป็นพระรอดหลวงพ่อแพรรุ่นแรกนะพี่ๆนี่องค์รุ่นแรกเขาจะเป็นทรงอย่างนี้เลยนะพี่ๆนี่หายากมากๆนะครับสภาพแบบผิวเคลือบเดิมๆแบบนี้นะครับและดูจมูกดูตาดูปากนะครับพี่ๆสภาพนี่กดพิมพ์ได้แชมป์เลยนะครับจะมีเล็กกับใหญ่อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ๆพิมพ์เล็กเก่าก็จะองค์น้อยๆนิดเดียวนะครับหลังยันนะครับเป็นพระรอดรุ่นแรกหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะพี่ๆท่านใดหาอยู่ก็น่าเก็บอีกหนึ่งชิ้นนะครับเบาๆเลยนะครับต่อไปจะเป็นรูปหลวงพ่อเกาะนะพี่ๆได้รูปกับสมเด็จมานะพี่หลวงพ่อเกาะวัดสมอนะพี่หลังจานปากกานะพี่ๆอันนี้ดูง่ายมากๆอันนี้หายากนะพี่ๆเข้มขลังเลยนะครับผมรูปถ่ายหลวงพ่อเกาะวัดสมอนะครับสัพยาทางชัยนาทนะพี่ๆนี่อันนี้อันนี้ก็เป็นสมเด็จน่าจะเป็นรุ่นแรกไหมพี่น่าจะน่าจะใช่นะครับผมนี่ดูง่ายมากๆนะครับท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงผงว่านๆแล้วก็มีเหมือน กดกวดทรายๆอยู่ด้านในนะครับผมนี่หายากนะครับอันนี้ก็เป็นสมเด็จที่เล่นเลยของท่านนะครับผมองค์ต่อไปก็จะเป็นไหมนะครับหลวงพ่อหยอดนะพี่ๆนี่อันนี้ดูง่ายมากๆเริ่มเดิมๆจากวัดเลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามานะครับผมเป็นไหมแบบไหมเจ็ดสีอะไรเงี้ยครับผมองค์ต่อไปนะพี่ๆจะเป็นอันนี้ขุนแผนนะครับวัดพระรูปหลวงพ่อดีนะพี่ๆเป็นพวกไข่ผ่าซีกนะครับขุนแผนกุมารทองนะพี่ๆนี่เนื้อจัดมากเลยนะอันนี้สร้างน่าจะประมาณศูนย์กว่าหนึ่งกว่าต้นๆนะพี่ๆนี่หลวงพ่อดีวัดพระรูปนะครับผมเป็นขุนแผนกุมารทองไข่ผ่าซีกนะครับ ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับนี่น่ารักมากๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆก็จะเป็นหลวงพ่อดีวัดพระรูปเหมือนกันนะครับสุพรรณเป็นปิดตาฐานเขียงนะพี่ๆนี่อันนี้หายากมากๆนะครับเนื้อเนื้อเมกะพัดเนี่ยอันนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางนะครับอันนี้เป็นปิดตาที่นิยมของหลวงพ่อดีวัดพระรูปเลยนะพี่ๆนี่สวยงามมากๆนะครับผม มีจานด้วยพี่น่าจะใช้จานนะรอยจานเลยนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบมีมุมมีทางก็สอบถามกันมานะครับปิดตาฐานเขียงนะครับ นี่ฐานเขียงฐานเขี้ยวนะครับปิดตาฐานเขี้ยวนะพี่ๆนี่ฐานเขี้ยวนี่ท่านใดชอบนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะแล้วก็ได้ล็อกเก็ตหลวงพ่อฤาษีลิงดำอันนี้ทันตัวหลวงพ่อสวยงามมากๆถือว่าเป็นล็อกเก็ตที่หายากนะพี่ๆเป็นล็อกเก็ตหลังเข็มกัดนะครับด้านหลังก็จะเป็นยันกรอบเพชรอันนี้นะพี่ๆอันนี้สวยมากๆล้อมเพชรเดิมๆล็อกเก็ตเดิมๆแชมป์เลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเลยนะครับพระเครื่องหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์อีกหนึ่งรูปนะอันนี้ก็จะเป็นพระร่วงดอยสุเทพนะพี่ๆนี่สวยงามมากๆหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปลุกเสกอันนี้เป็นเจดีย์จมนิยมนะพี่ๆจะมีนูนกับจมนะครับนี่ท่านใดหาอยู่สุดยอดพุทธพุทธพิธีนะครับพุทธพิธียิ่งใหญ่นะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆนะครับท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะเอาแค่หกร้อยแล้วกันนั่นแหละองค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงพ่อจวนนี่หลวงพ่อจวนมาแล้วสวยมากๆเป็นเหรียญจักรนะครับรุ่นนิยม top top เลยนะพี่ๆเป็นเหรียญจักรรมดำนะพี่ๆสวยมากๆปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะพี่ๆนี่ปี สองห้าหนึ่งสี่ ถือว่าเป็นเหรียญหายากแล้วก็วิ่งเลยนะพี่ผิวประหลอดนี่วิ่งเลยนะครับนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางนะครับจมูกสวยผิวพรรณวันนะคือแบบโอ้โหเดิมๆแชมป์ๆเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับพระเครื่องหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มอันนี้ถือว่าที่ระลึกงานศิลาฤกษ์พระอุโบสถนะครับผมนี่อันนี้เป็นเหรียญเล่นนะพี่ๆแท้ดูง่ายชัดเจนนะครับเก็บได้เลยนะพี่ๆบ้านๆเลยนะครับผมเรามาชมองค์ต่อไปเลยนะครับองค์ต่อไปจะเป็น พระสมเด็จหลวงพ่อสร้อยนะครับนี่ทางเสาให้สระบุรีอันนี้หายากมากๆนะครับปี สองพันห้าร้อยสาม นะพี่อันนี้เป็นสมเด็จที่เล่นเลยนะพี่ๆผิวพรรณวันนะคือแบบโอ้ไม่ได้ใช้เลยนะพี่ๆอันนี้สวยจริงนะพี่ๆเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับเป็นสมเด็จเนื้อดินนะครับดินเผา แบบบ้านๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดหาอยู่ก็สอบถามกันเข้ามานะครับหรือรู้จักนะครับมีมุมมีทางนะครับแล้วองค์นี้นี่เก่าจริงนะพี่ๆเป็นเนื้อดินผสมผงแบบโอ้โหอันนี้ไม่ทราบที่นะครับเป็นสมเด็จพิมพ์พระประธานด้วยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบนะครับเก่าๆก็สอบถามกันมานะครับยินดีแบ่งปันอันนี้เนื้อท่านแบบโอ้โหดีมากเลยนะพี่เนื้อแบบเก่ากึกเลยนะครับผม ท่านใดชอบสมเด็จเก่าๆนะครับสวยงามมากๆนะครับผมก็สอบถามกันเข้ามานะครับแล้วก็มีหลวงพ่อเพี้ยนมาสามองค์นะพี่ๆเอาองค์ละสองร้อยรุ่นปั๊มห้าสิบนะพี่ๆซองเดิมๆเลยนะครับผมอันนี้ซองเดิมๆนะครับผมองค์ละสองร้อยบาทนะครับนี่ถ้าเอาสามองค์เอาแค่ห้าร้อยนะพี่ๆอันนี้ก็เป็นพระสังฆจายด้วยนะพี่ๆนี่พระสังฆจายหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับโอ้โชคลาภนะครับนี่อ้วนบุ๊กเลยนะพี่ๆสวยงามมากๆนะครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะครับองค์ต่อไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระชัย สมัยอยุธยานะพี่ๆนี่อันนี้ก็หน้าตักน่าจะประมาณสักนิ้วนิดๆนะพี่ๆนี่เก่ามากๆลงทองลงรักทองเก่าๆเลยนะครับอันนี้ก็สมัยก่อนนะพี่ๆเขาก็จะลานแตกอย่างนี้นะพี่ๆแบบเก่าถึงยุคนะครับนี่มีการลงรักทองนะครับเก่าๆเลยดูง่ายมากๆนะครับพระชัยสมัยอยุธยานะพี่ๆนี่โหเนื้อบึกเลยนะพี่ๆนี่ให้ดูนะครับนี่เก่าจริงนะครับผม บึกเลยนะครับเป็นเนื้อสำริดนะพี่ๆนี่เนื้อสำริดโบราณเลยนะพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับบึกเลยนะพี่ๆนี่ การเก็บเนี่ยพี่ดูขี้ยุงขี้หิ้งนะครับท่านใดชอบนะครับพระเก่าๆนะครับพระชัยสมัยอยุธยาก็สอบถามกันเข้ามานะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ทักทายกันนะครับพี่ๆพรุ่งนี้ก็หยุดหนึ่งวันนะครับท่านใดสนใจพระเครื่ององค์ไหนนะก็แอดไลน์มาหรือโทรมาได้เลยนะครับก็บางอย่างก็บอกราคาไม่ได้บอกราคานะพี่อยากให้ท่านที่สนใจจริงๆนะพี่ๆเพราะนั่นแหละทักกันเข้ามาเหมือนเช่นเคยนะครับหรือโทรกันมาสักนิดนึงนะนั่นแหละครับผมเพื่อ ตกลงกันนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับผมพรุ่งนี้ก็หยุดหนึ่งวันนะครับมี เช่าหลายที่นะครับพี่ๆก็จะพยายามหาพระเครื่องดีๆนะครับแล้วก็สวยๆมาฝากเหมือนเช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ